สวยไหมเมื่อกี้น้ำหอมสวยไหมทุกคนทุกคนว่าไงขอความเห็นหน่อย เดี๋ยวจะได้ไปเล่าให้พี่บี้ฟังว่าทุกคนคิดว่ายังไง เอ้ยเดินขึ้นมาตรงแสงสวยอีกแล้วทุกคน <laughs> ฉันอยากจะยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์อยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเพราะว่าแสงสวยมากแสงธรรมชาติวันนี้โชคดีมากที่แสงธรรมชาติ มีให้เราฝนไม่ตก สวยมากค่ะรอเลยนะคะทุกคนปักหมุด รอเลยนะคะ ฉันไปดูซิพี่บี้จะมาหรือยัง ฝากกอดพี่บี้หน่อยได้ไหมแม่ ได้พี่บี้ครับเครียดเหมือนกันญาติที่บ้านที่หาดใหญ่ก็ พี่บี้ไม่ลงไปดูเหรอ
อะไรนะ
ไม่ลงไปดูเหรอ
เนี่ยคนที่หน้าเหมือนคุณพ่อเลยอ่ะ
ใช่ปะใช่กูพอปะ ออกมาแล้วเหรอ
แต่เหมือนบ้านอ่ะไม่ค่อยใช่
ขอดูหน่อย แป๊บนึงนะคะกำลังเช็คอยู่ว่าเป็น
แต่ป้าดูอย่างนี้ไม่ค่อยใช่
ส่งรูปนี้ไปให้น้องทิวดูสิว่าใช่ไหมอ่ะเขาใส่ชุดนี้หรือเปล่าวันล่าสุด ข้างล่างถ่ายสวยมากอ่ะบี้ แต่ไม่น่าผอมขนาดนี้ไหมอ่ะป๊า
ไม่น่าใช่ป้าว่าไม่น่าใช่ เป็นไงข้างล่างเป็นไงโทษทีเมื่อกี้คุยงาน
สวยมาก โอเคยังตีเก็บไก่ทิ้งอีกทีนะลูก อ่ะพี่บี้มาหน่อยค่ะแบบบอกทุกคนหน่อยค่ะคนตามไปดูอยู่ค่ะ ภาพนิ่งสวยมาก สวยจัดอะ ระวังบันไดรื่นนะครับ หมื่นล้านพันล้าน ไป เดี๋ยวจะไลฟ์ถึงสักบ่ายโมงครึ่งนะคะแล้วก็ จะต้องไปเตรียมเปลี่ยนชุดละ นี่ ดูหน้ามอนิเตอร์ไหมคะท่าน ซี อี โอ ท่าน ซี อี โอ ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน ซี อี โอ
สวัสดีครับ
ซี อี โอ แบรนด์น้ำหอมของคุณใช่ไหมคะ
น่ารักผิวดีจัง
ไฟสวยมากปื้มค่ะ
พูดไอเดียเปล่า
เรามาตามติดท่าน ซี อี โอ ในชีวิตจริงกันค่ะ เมมโมเดชูเมมโมเดชู
งานก็ต้องทำ ยายกูก็ไม่ได้จะออกมาไม่รู้
อ่ะมาดู ซี อี โอ ทำงานค่ะ
อีดิตตอนหลังอีกโอ้โห
มาดูซีทำงาน
เนาะ
ใช่
ไอ้ดิก็คือเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวมันจะเพิ่มเพิ่มจะเพิ่มสว่างขึ้นนะ
มันมีรูปตอนนี้เมื่อกี้เขาแบบ close up
แล้วก็อาจจะดูเป็นขวดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
cap ใกล้อ่ะสวยมากอ่ะ ดูเป็น close up cap ใกล้อ่ะ สวยมากแบบเบอร์ตัวอื่นแล้วคือชัดอ่ะ เนี่ย สวยมากโคตรอ่ะ เมื่อกี้อ่ะ
ก็เจ๋งนะ
อันนี้นะคะ ท่าน ซี อี โอ ของเรา
แต่ต้องออกคอลเลคชันต่อครับ
เดี๋ยวออกคอลเลคชันต่อเลย ยังไม่ได้ขายเลยคอลเลคชันแรก เนี่ยนะคะ ให้ดู ซี อี โอ นะคะ นอกจากเป็น ซี อี โอ โรงเรียนสอนเต้นแล้วนะคะ เขาก็ยังทำ category นี้ด้วยนะคะ เป็นยังไงคะ ทุกคนอยากรู้ว่าทำไมถึงทำน้ำหอมคะ
ทำไมถึงทำน้ำหอมเพราะว่าเป็นคนที่ชอบฉีดน้ำหอมมาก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 ครับไม่ว่าเวลาผมไปเมืองนอกแล้วก็ขาไปขากลับอ่ะผมจะซื้อน้ำหอมอุ้ยนี่เมียก็ไม่ค่อยรู้นะเนี่ย <laughs> ผมจะซื้อน้ำหอมขาไปขากลับอย่างละขวดอยู่ตลอดให้ให้รู้สึกว่าการเดินทางทุกครั้งเนี่ยผมมีผมได้อะไรเกี่ยวกับกลิ่นกลับมาเกี่ยวกับกลิ่นน้ำหอมกลับมาเพราะฉะนั้นต่อจากเนี้ยผมก็ยังคงทำแบบเดิมๆแต่สิ่งที่ที่มันจะเพิ่มขึ้นมาก็คือผมจะมีน้ำหอมของตัวเองกลิ่นหอมที่ตัวเองคิดออกมารวมถึงทีมงานทุกคนที่ช่วยสร้างสรรค์กลิ่นออกมาเนี่ยให้มันเป็นความทรงจำไปด้วยนอกจากที่เราจะซื้อน้ำหอมแบรนด์อื่นๆแต่ไม่ได้แปลว่าผมจะทำแบรนด์น้ำหอมเองผมจะไม่ซื้อน้ำหอมแบรนด์อื่นไม่ใช่เพราะว่าผมคิดว่าจริงๆแบรนด์น้ำหอมของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเป็นตลาดที่ดีแล้วก็ทำน้ำหอมแบรนด์น้ำหอมที่มีกลิ่นที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็อยากเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำให้คนไทยนึกถึงเวลาเรื่องน้ำหอมเรื่องกลิ่นอย่างเงี้ยให้นึกถึงแบรนด์ผมครับชื่อว่า Memo de Chu ครับนั่นก็คือ Memory จาก B Chu นั่นเองครับฮะ
ไหนเฉวยไหนสโนว์ชอบไหมคะ คือเริ่มจากความชอบ แล้วก็แค่อยากให้ Memo de Chu เป็น one of your favorite เราไม่ได้อยากเป็นแค่แบรนด์เดียวนะคะ เราอยากเป็นหนึ่งในความชอบของทุกคน ที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจแล้วก็ taste ให้กับทุกคนนะมีสวย นี่แหละ สวย
โอ้โห
โอ้
โอเคดอนดอนเป็นกินเลย
เลิศอ่ะเลิศอ่ะ ทุกคนดูอ่ะให้ทุกคนแอบดู
เฮ้ยดอนขาดสกินครับ
เดือดสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ
ภาษาจีนครับทุกคนเมื่อกี้
แค่อยู่
รอเลยทุกคนรอเลย รอเลย รอเลยรอ สวยอ่ะตีไปดูดิ
สองสี่ขึ้นข้างบนเลยครับแล้วก็เดี๋ยว
มันมีอยู่สี่กลิ่น มี Skin สองสี่ Skin ยี่สิบสี่ แล้วก็ The Shoe สามสิบ แล้วก็ Eight O'Clock และก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งคือ Slow Burn ศูนย์หนึ่ง
อ่ะก็คือนี้นะครับ
สีชุดก็ตามสีไอ้นั่นไงสีปาก
ไปกินสองสี่กันขึ้นไป
ตีเห็น texture นูนยัง ตีดู texture ขวดดิมันนูนอะสวยมาก พี่บี้แบบดูเองทุกอันทุก detail จริงนางต้องการเป็น owner เงียบๆเป็นเจ้าของเงียบๆแบบไม่ให้ใครรู้อีเนียก็ทำการไลฟ์ <laughs> จริงนางแบบว่าอยากให้ใครเก๋ไหมใช่ไหม texture ดีเนาะเวลาเราจับแล้วรู้สึกเหมือนแบบ มันมี texture อะ
ป้ายจริง
สวยมาก
เหมือนป้ายจริง
แล้ว
แต่กล่องที่อยากได้ก็เป็นแบบนี้แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแม่ว่าแค่แม่แม่แต่แม่ว่าขวดแบบนี้ได้แล้ว
ล็อตต่อไปก็ได้
แล้วมี texture ทุกคน
สามจุดห้า
สวย นี่ค่ะ Eight o'clock eight o'clock eight o'clock เป็นหนึ่งในกลิ่นที่คนชอบมากรวมถึงกิฟด้วย ขายเงียบๆมักจะขายดีกว่าแจ้งข่าวอืม เขาอยากจะขายเงียบๆแบบไม่ให้ใครรู้ว่าเขาเป็น เจ้าของ แต่ว่าเมื่อเราเห็นสามีทำงานหนักเราก็อดไม่ได้ที่จะ ช่วยเขาในการบอกว่า มาซื้อกันนะมาซื้อกันนะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะถ่าย อีกแบบหนึ่งนะคะเป็น มุมที่เป็น เอ่อเหมือนอยู่ในร้านเรานะคะ ตัวนี้สวยมากพ่อ
นี่ไง
ติดค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ เหมือนตัวกลิ่นเอ่อ Skin ยี่สิบสี่นะคือ บอกเลยว่ากลิ่นติดทนนานค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ กลิ่นจำเป็นต้องติดทนนานนะคะ แล้วก็กลิ่น จะมีความรู้สึกว่า taste ดีเมื่อฉีดแล้วรู้สึก taste ดีดูแพงแต่ จับต้องได้ เดี๋ยวให้ทุกคนไปรอ รอนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกอันนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะจบไลฟ์แล้วเพราะว่าเดี๋ยวกิฟอาจจะต้องไปเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดนะคะ ขอบคุณนะทรายฝากด้วยนะฝากไปร่วมกิจกรรม ไปอุดหนุนได้ อันนี้ก็เป็นภาพนิ่ง
เดี๋ยวผมขออนุญาตสมุดเก็บ
อันนี้ก่อนนะ เออ contrast น้อยเลย
อันนี้เป็นวิดีโอเป็นภาพนิ่งจ้ะเดี๋ยว
เป็นวิดีโอครับ อันนี้จะเป็นอาบน้ำครับ
โอเค
ไม่งั้น ไม่งั้น ถอด ถอดไป
พี่บี้เปลี่ยนชุดเลยนี่สวย แสงเดียวกันเลยสวยอะ แฟร์แฟร์
ไม่ได้ถอดโคมิดนะ
ขอตรงนี้ดีกว่า
อันนี้จะได้ contrast เยอะขึ้นไหม
G G G G
ครับ
อันนี้คุณใส่อะไร
เดี๋ยวเสร็จ
เออบี้นี่สวยดี เดี๋ยวไปเรียกบี้มาดู
เอาเดี๋ยวอยากเอาคาโร่ใช่ไหม
ไม่ไม่
วันก่อนเราก็ออกกองแต่เป็นเต้นของเด็กๆ next โอ้โห ยี่สิบกว่าชีวิตโหดโหดเลย เสียงหายอะ อันนี้คือที่รักไปดูไหมที่เขาเซตตรงนั้นอยู่ปะ ดูเขาเซตวิดีโอไหม อยู่ตรงนี้ สวย อยู่นี้ เอ๊ะออกทางนี้ก็ได้ มีจอให้ดู อันนี้เป็นวิดีโอ
มันต้อง มันต้องแหงลงมาอีกครับมันยังสะท้อนอยู่ข้างบนอยู่
อุ้ยเล็บฉันจะหลุดอีกแล้ว
หรือว่าเรา
อยากหน้าสวยแบบนี้จัง ไว้เราไปเกาหลีได้ ไว้เราไปเกาหลีได้ โอเคทุกคนพี่จะไปแล้วนะครับจะต้องไปทำอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดแล้วก็ ช่วยพี่บี้ถ่ายแหละ ฝากด้วยนะคะฝาก Memoir de Choux ด้วยนะคะไป follow กันเยอะๆนะคะแล้วก็ใครชอบนะคะรอวันที่ห้าที่หกนะคะที่งาน Bangkok Aholic นะคะสามารถไปร่วมกิจกรรมแล้วก็ไปสั่งซื้อได้นะคะเดี๋ยววันอื่นมาไลฟ์อีกเร็วๆนี้ ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณที่ช่วยเรื่องน้ำท่วมด้วยนะคะเดี๋ยวไว้มาไลฟ์อีกขอไปทำงานก่อนนะครับ บาย